ดูไว้ดูไว้
ดูไว้โอ้โหหน่วยก้านพระองค์ไม่เบาเลยเว้ย
สุริยาระวัง
เฮ้ยแพ้ไหลสมยา
คนต่อไปหยิบดาบมา
ผมลาออก
เฮ้ย
ทำไมเล่า
ไม่ได้
มึงจะลาได้ไงมาเนี่ย
มาเร็ว
คนต่อไปใครจะสู้กับฉันหยิบดาบขึ้นมา
เฮ้ยมึงก็จะช้าหน่อยดินิ้วใส่ไม่ทัน
ไอ้หวี ไก่
ไก่ย่าง
ไก่
ไก่ KFC
มะ
ไก่อะไรอ่ะ
ไก่โคย
ไก่โคยก็โกยอุ้ย ไอ้หารูปร่างดีก็ไม่มอง
โอ้โหแล้วใส่ซะแน่นเชียว มึงไม่เอาชุดนี้ให้พ่อยนต์ใส่บ้าง เร็วเร็ว
ทำแพ้
ถูกตบ
รอโดนตบเลยพวกท่าน
มึงมองเห็นกูไหมเนี่ย
เล่นใหม่แล้ว
กฎก็คงยังเป็นกฎใครแพ้ถูกตบ
โอ้ยเยี่ยมโอ้ยเยี่ยม
สุดยอด
เสียเลยหน้าเสียเลย
ไอ้มดแดงเนี่ย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
โดยมีอิสระเป็นตัวยืน
โอ้ยแมงมุมไอ้แมงมุมยักษ์ ชักใจเลยไอ้หนูชักใจ
ไม่ได้แดกหรอก
เฮ้ย เขาอย่างนี้หรือเปล่าไอ้เวร
ยังไงอ่ะ
อย่างนี้
ผมไม่รู้กูจะรู้ไหมอ่ะ
นั่น
พ่อเอาเลย โดน
สิครับท่านผู้ชมเห็นไหม
โอ้โห
หน่วยก้านเขาไม่เบา
สุดยอด
เขาเป็น
ทางธรรมะทำไม
จะไปไหน ผมบ้าจะไปไหน
จะไปไหน
จบแล้วกลับบ้าน
ยังไม่ได้สู้เลยมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
เขาจบมาจากกรมเลยนะครับ
กรมศิลป์เหรอ กรมปศุสัตว์แน่คนเนี้ย
เดี๋ยวระวัง เฮ้ย อย่าแย่ง
ยังไง มึงโดน
อันสมน้ำหน้านั่นแหละ
ตบให้สตบปะโถฟันไม่ได้รู้เรื่องเลย
แสดงว่าไม่ได้เรียนมา
เก่งจังเลยเหี้ย
เฮ้ยแต่อะไรเนี่ย
เอาเต้นไปเต้นมาเพลีย
อ๋อเพียนะ
เอาพี่อะ
ถึงไปแล้วนะ
คนต่อไปหยิบดาบขึ้นมา
ระวังนะเฮ้ย
เจ้าเก่งมากเลยพ่อโหสู้ไม่ได้อ่ะ
แพ้ถูกตบ
ก็ใช่อะสิ เฮ้ยเรื่องนี้ไม่มีหนังเหนียวนะ
เฮ้ย
โอ๊ย ใครอะ ใคร ไปไหนกันหมด มันมึงมานี่เลยเอามายืนนี่เร็วๆออกมา
ยังอยู่ที่กูอ่ะ
ยืนดีๆจะกำมันทำไมมันทำไมใคร กลัวทำไมมึงทำเหรอ ไม่ทำมึงร้องทำไม น้ำอะไรอ่ะ
เยี่ยว
มึงเห็นไหมใครตบกู
มีถ้าบอกแล้วรอดปะล่ะ
ถ้ามึงบอกกูจะไม่เอาผิดมึงถ้ามึงไม่ได้ทำ
มีคนที่ตบโพงมี
ใคร
ไอ้คนที่ตบโพงสังเกตง่ายๆเลย
สังเกตยังไง
เงี้ยเงี้ย
คืออะไรอ่ะ
เงี้ยเงี้ยเนี่ยเงี้ยเงี้ย มีคนเดียวอ่ะเงี้ยเงี้ย เนี่ยเงี้ยเงี้ยสังเกตเงี้ย
อย่างนี้ใช่ไหม ไปไหนกันหมด
ไอ้วอน
มาหรือยังพวกมึงอะ
มาแล้วเจ้าค่ะ
ไป
ไอ้วอน เรื่องสงบเรียบร้อย
มาเลยทหารกูทุกคนยืนเรียงตัวกันตรงนี้เลย มา ไอ้สุริยะสุริยาไอ้เยอะ และพวกมึงทุกคนยื่นแขนขวามา ยื่นแขนขวา มึงฟังไม่รู้เรื่องไอ้เยอะกูให้ยื่นแขนขวาเนี่ย นี่มันแขนซ้ายก็ตัดทิ้งแล้วยื่นแขนขวามา โอ้โหใช่เลยมึงไอ้เวรมึงตบกูทำไมเนี่ย
ไม่ได้ตบ
ไม่ตบแล้วมึงทำอะไร
เตะ
มึงมาเตะกูได้ยังไงเนี่ย
อ้าวก็พระองค์บอกใครแพ้โดนตบตอนนี้ผมไม่ว่างมือไม่ว่างอีมือนี้ก็ถือไม้อีมือนี้ก็แปรผมก็เลยงัดของเก่าขึ้น
มานี่ดิ